ไม่ได้ไปจมอยู่อะไรมากนะเรายังมีโอกาสที่จะคอยดูว่าตรงไหนเราควรจะลงหรือไม่ลงอะไรต่างๆคือวิธีคิดเนี่ยคิดอย่างนี้ฮะคือสมมติว่าเราคิดว่าเรา อยากจะว่าบริษัทปีนี้ควรจะมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยคิดตรงนั้นไว้ก่อนสมมุตินะครับแล้วเราก็มามองดูแล้วเราจะสร้างให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ แล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นแผนว่าโอเควิธีการ รายได้จะมาจากไหนจะมาจากในส่วนของตัวโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือจะมาจากในส่วนของตัวที่ดินที่เอามาพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราตอนที่เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยก็คือที่ อรัญญประเทศอันนี้ตัดสินใจไปแล้วแล้วก็ซื้อที่ดินไปแล้วนะครับ ที่ดินที่รัชดาก็ได้มีการวางมัดจำไปแล้วนะครับก็อันนี้แน่ๆส่วนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่เราไม่ได้ตัดสินใจเรารอดูก่อนว่าสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจก็ดี เรื่องการเมืองก็ดีมันจะมี Impact แค่ไหน นะครับ ผมคิดว่าเป็นช่วงที่เรา ไม่โหมมากดีกว่าตอนนี้ครับผมคิดว่าเขาคงต้องปรับตัวด้วยผลที่มันเกิด เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะว่า บางโครงการเนี่ย มัน บางแห่งเนี่ยมันช้าบางแห่งนี่มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดใช่ไหมครับ ยิ่งสถานการณ์เรื่องการเงินเข้ามาสถานการณ์เรื่องการเมืองเข้ามาผมคิดว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้ต้องคิดหนักคือจะทำอะไรเนี่ย จะแบบผลีผลามไม่ได้ละ ต้องระมัดระวังพอสมควรครับผมคิดว่า มันประเด็นนั้นณวันนี้ผมว่ายังไม่รุนแรงมากนะครับมันยัง มีโอกาสอยู่ แต่เพียงว่าตอนนี้ผมว่าปัญหาเรื่องกำลังซื้อปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องคอยดู คืออย่างคอนโดมิเนียมที่กรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเปิดตัวโครงการค่อนข้างเยอะจากผู้ประกอบการ จากหลายๆบริษัทนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ location ตอนหลังๆเนี่ย location ดีๆเนี่ยเริ่มหายาก เพราะมันที่ดินมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด location ไม่ดีเนี่ยผมก็จะเหนื่อย ครับแต่ถามว่าความต้องการของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการที่พักอาศัยแบบนี้มีไหมมี เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ทุกคนพอจบมาก็อยากจะมีคอนโดเป็นของตัวเองอยากจะ ไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนแล้วนะครับมันก็อยากจะมีคอนโดที่ใกล้รถไฟฟ้า การเดินทางสะดวก ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นจะเรียกว่าเป็นค่านิยมก็น่าจะเรียกได้นะผมว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ทุกคนก็มีความคิดอย่างนี้ก็ในมุมมองผมเนี่ยผมมองงี้ก็คือว่าหนึ่ง ที่กรุงเทพเนี่ยการแข่งขันสูง พื้นที่ที่ดีๆที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันเริ่มหายาก นะครับสอง พื้นที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเทรนด์ของคอนโดมิเนียมเทรนด์ของไลฟ์สไตล์อันใหม่เนี่ยมันก็เริ่มเกิด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอย่างบริษัทใหญ่ๆที่ไปเกิดตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็ได้รับผลได้รับการ ตอบสนองที่ดีพอสมควร นะครับ คิดว่ามันอย่างที่พูดนะครับมันเป็นเทรนด์ใหม่เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ ในส่วนของบริษัทเองเนี่ยก็ต้องหาตลาดใหม่ๆถูกไหมมันเหมือนกับเหมือนบ่อน้ำบ่อน้ำตรงนี้เริ่มเยอะแล้วก็ต้องไปหาบ่อน้ำใหม่เขาก็ต้องกระจายไปโดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็ต้องพยายามสร้างรายได้ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ ของนักพัฒนาใช่ไหมครับคือผมคิดว่าเขาต้องไปศึกษาเรื่องกำลังซื้อว่าจังหวัดนี้มีกำลังซื้อเติบโตขึ้นอย่างไรนะครับไลฟ์สไตล์ที่นี่เป็นอย่างไรแล้วก็สินค้าที่จะเหมาะกับคนที่นี่เป็นยังไงมากกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีกำลังซื้อเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนส่วนที่ธุรกิจเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นๆเกี่ยวกับเรื่องการไฟแนนซ์ของธนาคารว่าธนาคารเนี่ยเขามีนโยบายยังไง นะครับ มันหลายหลายส่วนประกอบกันเพราะเราก็จะเห็นว่า ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเราดูอย่างเซ็นทรัลอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการไปขยาย เซ็นทรัลพลาซ่าในจังหวัดต่างๆถามว่าทำไมเขาแสดงเขาเห็นแล้วมันมีกำลังซื้อ นะครับเขาก็กระจายไปเหมือนกันฮะธุรกิจทุกอย่างเนี่ยพอมันมีกำลังซื้อเนี่ยเขาก็จะกระจายออกไป ตัวหลักตัวหนึ่งนี้จะเป็นตัวชี้ให้เห็นเป็น indication ตัวหนึ่งเนี่ยเราจะดูเรื่องสถาบันการเงิน ถ้าสถาบันการเงินเนี่ยปล่อยเงินออกมานะครับ กำลังซื้อก็จะเพิ่ม แต่ถ้าเกิดสถาบันการเงินไม่ปล่อยเงินออกมาในกำลังซื้อมันก็จะลด เพราะเนี่ยเราก็ต้องดูตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะสร้างกำลังซื้อโดยการลดดอกเบี้ย ถูกไหมครับลดดอกเบี้ยเรื่องทำให้คนมีภาระจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงกำลังซื้อก็อาจจะเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไง ผมว่าการแข่งขันก็ยังรุนแรงนะครับใครที่มีชื่อมี ประสบการณ์ มี ความน่าเชื่อถือ แล้วก็ มี location ที่สมเหตุสมผลเนี่ยผมเลือกไปได้ ตอนนี้เท่าที่แข่งขันกันเนี่ยก็คือผมคิดว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะแข่งขันถึงเรื่องคุณภาพนะครับ ของตัวสินค้า เรื่องราคาเนี่ยก็จะพรีเมียมกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหนึ่งนะครับส่วนตลาดล่างเนี่ยก็จะแข่งขันเรื่องราคาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ ต้นทุนค่าแรงค่าวัสดุ ใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่เผื่อไว้ตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้
ครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ครั้งสำคัญครับของบริษัทเนเชอรัลพาร์คจำกัดมหาชนครับกับการเปิดตัวโรงแรมใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นครับสำหรับช่วงหน้าครับไปพบอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด จอฟันบัตรเติมเงิน Top Up Tourist ฐานตัดต่อข้อมูลแอบอ้างภาครัฐหากิน เศรษฐกิจการเมืองตึงเครียด ความเชื่อมั่นเอเชียสั่นคลอน เปิดบันทึกสมุดเครือข่าย ปี 2556 ดาวเงินล้านเกิดพรึบ รวมช็อตเด็ดขายตรงปี 56 ข่าวเด่นประเด็นร้อนฮอตทั้งปี ฝ่ากระแสวิกฤตเศรษฐกิจเฮือกสุดท้าย ลุ้นมอเตอร์เอ็กซ์โปกระตุก GDP ตลาดสุขภาพความงามยังระอุ วันเปิด AEC ไม่แยกค่ารักษาไทยเทศ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเปิดโลกอสังหากับผมวิชิตเหมิดไทยสงฆ์ครับ อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงเบรกแรกนะครับ ที่เราจะพาคุณผู้ชมครับ ไปดูถึงความเคลื่อนไหวในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันอีกหนึ่งค่ายครับ ซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัทลลิล Property จำกัดมหาชนครับ ก็ได้ออกมาเผยถึงผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ครับ พร้อมกันนี้ครับยังพูดถึงการเมืองกับภาวะการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดอสังหาริมทรัพย์กันอีกด้วยครับ และยังพูดถึงการแข่งขันในตลาดในช่วงต่างจังหวัด นับจากนี้จะมีการแข่งขันที่ดูเดือดเลือดพล่านกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
อันดับนี้เราเพิ่งได้ปรับนะครับเพิ่มเมื่อปลาย quarter ที่แล้วนะครับ สำหรับเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ www.lalinproperty.com นะครับ ธุรกิจของเราก็เป็น ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับ925ล้านบาทนะครับเป็น ทุนที่ชำระแล้วเนี่ย825นะครับราคาพาเนี่ย1บาทนะครับ บริษัทเราก่อตั้งเมื่อวันที่8นะครับ สิงหากันยายนนะครับ1988นะครับ จนถึงวันนี้นะครับเราครบ25ปีนะครับกำลังจะก้าวย่างเข้าปีที่26นะครับ สำหรับ MD นะครับก็คือคุณชยันชาคลกุลนะครับ กลุ่มลูกค้าที่ลลินเราโฟกัสเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้าระดับกลางล่างนะครับแล้วก็กลางบนนะครับ ส่วนแบรนด์ที่เรานำเสนอให้กับ ลูกค้านะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับลลินกรีนวิวนะครับบ้านลลินนะครับบ้านบุรีลมนะครับ เดอะบาลโคนี่นี่ก็จะเป็นทาวน์โฮมนะครับไลโอนะครับ แลนซิโอ แล้วก็ตัว sub-brand ก็คือแลนซิโอคลิกนะครับรีโวแล้วก็เดอะลิฟนะครับ คร่าวๆนะครับก็จะเป็นภาพรวมของบริษัทนะครับ สำหรับแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับ จากสไลด์ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงแบรนด์แล้วก็การจับกลุ่มลูกค้านะครับใน ในตามแผนกลยุทธ์เราที่เราจะจับนะครับในแบรนด์ที่เป็น กลางล่างแล้วก็กลางบนนะครับก็มีทั้ง ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งบ้านลลินนะครับบ้านบุรีรมย์นะครับแลนซิโอนะครับส่วนลลินกรีนวิวเนี่ยก็จะจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลางบนขึ้นมาหน่อยนะครับ ทาวน์เฮาส์เรามี2แบรนด์นะครับก็เป็นไลโอกับบัลคอนี่โฮมนะครับ คอนโดนะครับคอนโดเรามีรีโวนะครับแล้วก็ลิฟต์นะครับ ตัวลิฟต์เนี่ย ก็จะมีความหมายนะครับตัวลิฟต์ก็ จะจับกลุ่ม ลูกค้าที่ ย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเน้นในกลุ่มที่ คนที่เพิ่งทำงานได้ไม่กี่ปีนะครับก็สามารถซื้อคอนโดของเราได้นะครับ สำหรับ กรรมการบริหารของเราเนี่ยปัจจุบันเรามีอยู่7ท่านนะครับ ท่านที่3 4 5เนี่ยนะครับเป็นกรรมการอิสระนะครับก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงจาก ภายนอกนะครับทั้ง ในวงการธนาคารนะครับการเงินการธนาคารนะครับเป็นอาจารย์ บางท่านก็จะเป็นอาจารย์ที่สอนนะครับใน เกี่ยวกับวิชาอสังหาริมทรัพย์นะครับ บางท่านอีกท่านหนึ่งก็ท่านสาธิตเนี่ยก็จะเป็น อดีตนะครับเลขานุการ BOI นะครับ ก็เราก็จะได้มุมมองนะครับในการ บริหารเนี่ยจากหลายๆมุมมองนะครับ สำหรับ การอัปเดตนะครับ โปรเจกต์ที่เราได้ทำมาในตั้งแต่ต้นปีจนถึง ไตรมาสที่3นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเปิด โครงการใหม่เนี่ยนะครับเราเปิดไปแล้ว8โครงการนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมก็คงจะให้ดูคร่าวๆนะครับในสไลด์ถัดไปนะครับ เรามีการ เริ่มนะครับ จริงๆแผนเนี่ยเราเตรียมการมานานแล้วนะครับตั้งแต่ ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เราเริ่ม